สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวสินค้ากัน และสินค้าสำหรับวันนี้ก็คือ JBL Xtreme ทู ตัวนี้เลยครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับสามารถพกพาออกไปฟังเพลงนอกสถานที่ได้ทุกที่เลยครับ มี driver นะครับถึง สี่ ตัวเลยครับ แล้วก็มี bass radiator ของ JBL เพิ่มอีก สอง ตัวครับทำให้เสียงเบสที่ออกมาจากลำโพงตัวนี้นั้นดีมากๆเลยครับ และทางด้านการออกแบบนะครับออกแบบมาได้เท่นะครับเพราะว่ามี carrying strap นะครับที่เป็นสายคาดนะครับเอาไว้พกพาออกไปฟังเพลงนอกสถานที่ได้ทุกช่วงอารมณ์เลยครับ และด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มหยุดเพลงเล่นเพลงต่างๆนะครับ และลำโพง JBL Xtreme ทู ตัวนี้ครับมากับมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ซึ่งกันน้ำกันฝุ่นกันแดดหมดห่วงทุกสภาพอากาศครับ และความสามารถของลำโพง JBL Xtreme ทู ตัวนี้ครับก็ยังสามารถเป็น power bank ไว้ชาร์จมือถือได้อีกด้วยครับ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธ JBL ได้มากกว่า ร้อย ตัว โดย JBL Connect Plus ได้อีกด้วยครับ ทางด้านคุณภาพเสียงนะครับของ JBL Xtreme ทู ตัวนี้นะครับก็หนักไปทางเบสที่มีมวลมากนะครับ เสียงกลางนะครับมีความชัดเจนดีนะครับ เสียงร้องก็อิ่มครับ เสียงสูงนั้นก็ไม่บาดหูจนเกินไปนะครับ แล้วก็เวทีเสียงก็กว้างนะครับ เสียงเครื่องดนตรีนั้นก็ไม่เบียดจนเกินไปด้วยครับ ลำโพงตัวนี้นะครับมากับแบตเตอรี่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับใช้งานได้ยาวนานถึง สิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ สรุปนะครับใครที่กำลังมองหาลำโพงบลูทูธสายปาร์ตี้ทั้ง indoor outdoor ไม่ว่าจะเป็นริมสระน้ำริมทะเล รับรองครับตัวนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนครับมากับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นและคุณภาพเสียงยังจัดเต็มมาเต็มขนาดนี้ ผมแนะนำเลยครับ JBL Xtreme ทู ตัวนี้แหละครับ